สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับกินลำ Channel อีกเช่นเคยนะจ้า วันนี้เปรี้ยวปากมากเลยจ้ะ กินมะม่วง อืม มะม่วงเปรี้ยวจ้ะ มะม่วงเปรี้ยวกับ น้ำพริกน้ำอ้อยของคนเหนือนะจ๊ะ น้ำพริกน้ำอ้อยจ้ะ มากินกันเลยจ้า นี่ ดูนี่จ้ะ อืม เหนียวเหนียวข้นๆเลยจ้า นี่ เปรี้ยวปากมากเลยจ้ะ ใครน้ำลายสอบ้างจ้า อืม มะม่วงแก้วขมิ้นจ้ะ มานะจ๊ะ ชิ้นหนาๆเลยจ้ะ ใส่หอมแดงอร่อยมากเลยจ้ะ ไก่ก็ ขันตลอดเวลา สะใจมากเลยจ้ะทุกคน อืม อร่อยมากเลย มีหอมแดง นี่ ตักใส่หอมแดงเลยจ้ะ หอมปลาร้า นัวนัว จะหมดถาดไหมน้อวันนี้ ไก่ก็เสียงดัง รบกวน ทนฟังหน่อยนะจ๊ะ อืม แซ่บเวอร์ ไม่รู้ว่าใครจะเห็นตอนไหนเอ่ยนะ กินยั่วๆจ้า ใส่หอมแดงเยอะๆ อร่อยจ้ะ มาเลยจ้า อร่อย สะใจมาก อืม อืมแผ่นใหญ่มาก ขอแบ่งครึ่งจ้ะ ดูทุกคนดู หอมแดง หอมแดงเยอะๆเอ้ย มันจะมีกลิ่นหอมของน้ำอ้อยจ้ะ อร่อย ไม่ต้องใส่น้ำตาล ใส่น้ำอ้อยอย่างเดียว อืม นี่รสชาติ เค็มของปลาร้า แล้วก็รสหวานของน้ำอ้อยจ้ะ ได้ความหอมด้วยจ้ะ อืม เปรี้ยว ตักไม่โดนหอมแดงเลย ไก่ก็ขันดีจัง แย่งซีนตลอดเลยจ้ะ อืม อืม อยู่ใกล้ไก่ ไก่ชนก็แบบนี้จ้ะ ขันตลอดเวลา คืนนี้ต้องเสียวฟันแน่ๆ แต่มันแซ่บมากเลยจ้า ขอคำสุดท้ายแล้วกันจ้ะ อร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลย ลำขนาดเจ้า ลำขนาดเจ้า
갑자기 내게 나타나준 너
เหลือครึ่งนึง
난 아 무 말도 할 수가 없 었지.
นี่ทุกคน กินไปครึ่งหนึ่งละ อร่อยมากๆเลยจ้ะ
첫 눈에 반한다는 이야기 가
ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
널 보 는 순 간 이 해가 됐어.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ ให้หนูด้วยนะจ๊ะ
매번 야야 야 야야
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปจ้า
불 러 널 야야 야 야
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
하 늘 고 백 하 려고 타이 밍만 보는 나.
บ๊ายบาย
그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.